จากการแถลงนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งมั่นสานต่อนโยบาย เรียนดีมีความสุข ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนเป็นที่ประจักษ์ ภายใต้หลักการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ภายใต้การนำของนางสาวมะลิวรรณมาเหงา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ นายประทีปแสงพลรักษา นายพัฒนรินทร์จันทรัตน์ และว่าที่ร้อยเอกเดชฤทธิ์วรรณทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้นำนโยบายขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เรียนดีมีความสุข สู่ความเป็นเลิศด้วยรูปแบบคุณธรรม Moral Model ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารงานเชิงระบบ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล หลักการ แนวคิด วัตถุประสงค์ ระบบสนับสนุน และเงื่อนไขสู่ความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสำหรับสถานศึกษาให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น และมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า องค์กรมาตรฐาน สร้างคนดีมีความสุข สู่การปฏิบัติตามเป้าหมายและภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ 3D มีความสุข คือ ผู้บริหารดี ครูดี ผู้เรียนดี จากการนำนโยบายขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาเรียนดีมีความสุขสู่ความเป็นเลิศด้วยรูปแบบคุณธรรม Moral Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติที่เป็นแบบอย่างได้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ หรือ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลระดับผ่านดีเยี่ยม ผลการประเมิน 99.67 คะแนน 2. นางสาวมลิวรรณมาเหงา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2567 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย 3. นายธนพัฒน์ธรรมกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนภูเขียว ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการประกวดวาดภาพศิลปะเด็กโลกณประเทศญี่ปุ่น และยังได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ที่นำชื่อเสียงระดับประเทศเพื่อเข้ารับโล่เกียรติคุณจากรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 4. นายธนวัฒน์ลีละธนกฤษมูลกว้าง นักเรียนโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ได้รับการคัดเลือกนักเรียนและครูผู้ควบคุมคณะนักเรียน เพื่อเข้าร่วมโครงการจัดส่งนักเรียนระดับมัธยมศึกษาไปศึกษาดูงานที่เซิร์น ห้องเรียนพิเศษ ณ สมาพันธ์รัฐสวิส ประจำปีพุทธศักราช 2568